เดินตาม
กูหยิบหมดเลย ทำไมไม่เอาเลขเอวาล่ะดึงมาตั้งกี่ใบน่ะ
ดึงลอตเตอรี่โผล่มาหนึ่งเก้าวันนี้ไม่ได้ดึงหนึ่งแปดมา
ไม้จ้าแวะก่อนได้เลยนะคะ
ที่หน้ามีอีกบอกให้
แต่หนูยังจำได้เลย
แมงดาปลาทูครับผม เสียบ
ไม่มาแล้วพอ
โอเค ไหนจ้ะ
ทานกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดรับรองว่ารสชาติกลมกล่อมอร่อยอร่อยหอม มันอร่อยนะคะถูกอกถูกใจถูกปากถูกใจทุกคนค่ะมาเลือกรับประทานกันได้นกตัวใหญ่นะคะผัดโตค่ะไทยแล้วก็ ราคาไม่แพงอย่างที่คิดมาลิ้มลองกัน แล้วจะติดใจรสชาตินี้ ทั้งหอมทั้งมันนะคะเพราะเขาหมักถึงสมุนไพรหมักถึงเครื่องเทศ และหมักถึงกระเทียมพริกไทยโดนไฟเนี่ยแหมยิ่งหอมค่ะ เดินตามกลิ่นเดินตามกลิ่นมาเลยนะคะ ราชานกราชาหันมาแล้วค่ะ มาแล้วนะคะมาให้ท่านได้ ความหอมความอร่อย มาแล้วนะคะ ราชานกราชาหัน สุโขทัยค่ะ
เจ็ดสิบบาท อ๋อของนั้นห้าสิบบาท มันมีของยาวหรือของเล็ก ครับ
น้ำปลาหวานเงินยวงค่ะ ของดีสมุทรสงครามค่ะ
นี่สิบบาทเลยครับ